หลังจากที่ได้นำเสนอแม่ด้วนได้พาน้องเวหามาพบกับ พี่ภูผาแล้วนะครับ และได้ คุมโขงช้างทั้งหมด4โขง ปัจจุบันโขงช้างก็ยังวนเวียนอยู่รอบๆทุ่งกวางนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะ เริ่มกระจัดกระจาย กลับไปยังภูมิลำเนาของแต่ละโขงนะครับ แต่ก็ถือว่าได้มา รวมกันอยู่บริเวณทุ่งกวาง และบริเวณรอบๆนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานคือวันที่ 22 ตุลาคม 2566 นะครับ มีการพบช้างถึง 3 โขงอยู่บริเวณรอบทุ่งกวางนะครับ ก็วิ่งกันจ้าละหวั่นเลยครับ โดยเฉพาะเป็นวันหยุดด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวได้ชมช้างป่าในจุดที่ปลอดภัยและก็ ในจุดที่เป็นทุ่งโล่งกว้างสวยงามนะครับ มารับชมบรรยากาศในโขงแม่ด้วนนะครับ หลังจากที่ได้พบเจอกัน พายภูผาเหมือนจะดีใจเป็นพิเศษนะครับ ยังมีเด็กๆในโขงจำนวนหลายตัวนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นพี่ของเวหา นี่กำลัง เกี่ยวงวงทักทายกันนะครับ นี่ครับน้องเวหาเองก็ ใช้งวงแตะไปที่พี่ เป็นการ ทักทายเล่นกันสนุกสนานครับ นี่ครับน้องเวหาตัวเล็กที่สุดเลยนะครับ พี่ๆก็เอ็นดูน้องเป็นอย่างมากนะครับ นี่ครับกำลังเดินเข้าไป เล่นกับน้อง นะครับ ตอนนี้พายภูผา อยู่บริเวณริมถนนฝั่งซ้ายมือนะครับ วันนี้มาโฟกัสที่น้อง เวหานะครับ ว่าจะมีความน่ารักขนาดไหนนะครับ นี่ครับมีพี่ๆคอย เล่นด้วยนะครับ นี่ครับพี่ๆก็เล่นสนุกสนานกันครับ ตามประสาเด็กๆนะครับ อยู่ในวัยไล่เลี่ยกันนะครับ เป็นความน่ารักในผืนป่านะครับ เป็นครอบครัวใหญ่ และก็มีสมาชิกหลายตัวนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศภายในโขงของแม่ด้วนหลังจากที่ อยู่กับน้องเวหามานานนะครับเพิ่งนำโขงออกมาพบปะกันนะครับ นี่ครับเกี่ยวงวงแสดงความรักต่อกันนะครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ แสดงให้เห็นถึง ความรักความยินดีปรีดาที่ได้ อยู่ร่วมกันนะครับ นี่คือสังคม ย่อย ในโขงของช้างแต่ละโขงนะครับ ส่วน เมื่อโขงช้างมาเจอกัน นั้นนะครับมีบรรยากาศที่เด่นชัดก็คือในช่วงปีที่แล้วนะครับ วันที่ 4 ธันวาคม 2565 จำได้ติดตาเลยนะครับ ช้าง 4-5 โขง ล้อมรอบทุ่งกวางนะครับ แล้วก็เดินเข้าหากันในแต่ละโขง อยู่บริเวณทุ่งกวางตอนเย็น เป็นภาพที่ ตื่นตะลึงและสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ในคราวนี้ก็มารุ้นกันว่าช่วงปีใหม่จะได้ พบเหตุการณ์แบบนั้นอีกหรือไม่ นี่เป็นน้องกาวใจนะครับลูกแม่บุษบานะครับภายในโขงมีน้องไพลินนะครับจึงเข้าใจว่า นี่เป็นแม่บุษบานะครับ นี่ครับความน่ารักของน้องกาวใจนะครับ แม่บุษบาหวงมากเลยนะครับ เป็นพี่ของเวหา น่าจะ ไม่กี่เดือนนะครับน้องกาวใจ นี่น่าจะเป็นแม่บุษบาครับ อยู่กันพร้อมหน้าครับ ตอนนี้ครับมีทั้งแม่ด้วน เวหาภูผาแม่บุษบา ไพลินและกาวใจนะครับ ส่วนเมคานั้นนะครับข่าวล่าสุดนั้น อยู่กับโขงที่ ดงยางนะครับ ยังไม่ได้มารวมกับโขงใหญ่นะครับ ซึ่งขณะที่มีโขงช้างมารวมที่ทุ่งกวางประมาณ 4-5 โขงนี้นะครับก็ยังมีโขง ช้างที่ดงยางไม่ได้มารวมนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นพบมีพายเมคา อยู่บริเวณนั้นด้วยน่าจะอยู่ในโขงนั้นนะครับ นี่ครับ ความ รักความอบอุ่นในครอบครัวของ แม่ด้วนนะครับ เคยนำเสนอคลิปครอบครัวของแม่ด้วน ก่อนที่แม่ด้วนจะคลอดน้องเวหานะครับ มีแม่บุษบายืนอยู่ใกล้ๆตลอดเวลานะครับ และมีการ เกี่ยวงวงกันตลอดเวลา ในขณะที่มีการคุมโขงใหญ่นะครับ นี่ครับแม่ด้วนเดินออกมาแล้วครับ น้องเวหาก็ เดินออกมาข้างๆกับแม่ด้วนนะครับ แล้วก็มีน้องกาวใจเดิน ตามมา เหลือแต่พายงาทองนะครับตอนนี้ครอบครัวพร้อมหน้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพพายงาทอง ใช้งวงพาดงาให้เหลือเพียงงาเดียวนะครับ สุดท้ายก็เหลือเพียงงาเดียวจริงๆ แต่ถึงจะเหลือเพียงงาเดียวครับมาดูว่า งาเดียวจะหล่อขนาดไหนครับ นี่ครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับหล่อทั้งกายทั้งใจ ถึงอย่างไร FC ก็คงเฝ้าติดตาม หลังจากที่สู้กับพายงาเดียว งาหักไปหนึ่งข้างจริงๆนะครับ แต่ตามภาพที่ปรากฏในภาพถ่ายก็ไม่น่าจะบาดเจ็บมากนะครับ แต่คราวที่สู้กับพายทองคำนี้ก็หายไปเป็นเกือบเดือนเหมือนกันนะครับกว่าจะ มาโชว์ตัว บาดเจ็บแบบพญาคชสารนะครับ หายบาดเจ็บแล้วถึงออกมาโชว์ มาดูว่าคราวนี้ถ้าเจ็บไม่มากก็คงจะได้พบกับพายงาทองเร็วๆนี้ครับ